เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ไอ ดี เท่านั้น ใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ
โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันใน อี พี ที่สามแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมานะอ่าบอกว่าเรานะสามารถทำตัวของ Tyrannosaurus นะครับผมเลเวลสามสิบตัวที่สองได้นะแต่ว่ายังไม่ทำการแบบว่า Evolution กันนะก็เลยแบบว่า ก็เลยจะมาทำการแบบว่าทำคลิปส่งท้ายตัวของ T-Rex ทั้งสามตัวนี้นะคือว่าจะเอาพี่แกไปลงทัวร์นาเมนต์หรือเอาไปเล่นนะผมในแพ็คตีการ์ดนะทั้งสามตัวเลยแล้วก็สามเกมนะครับผมก็เลยจะไปเล่นให้เพื่อนดูกันนะก็เนี่ยนะครับผมจะเป็นร่าง T-Rex นะครับผมร่างที่สองนะเดี๋ยวมาดูร่างแรกกันนะร่างแรกก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ร่างที่สองนะครับผมนี่ก็จะเริ่มแบบมีลายเหมือนลายเสือขึ้นมานะครับแล้วก็ร่างที่สามนะก็เป็นตัวแบบสีส้มแบบนี้นะครับผมส่วนร่างที่เลเวลสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเนี่ยเหมือนจะมีหนามขึ้นมานะครับผมแต่ก็ยังไม่เห็นตัวนะเพราะว่าเป็นเงาดำๆแบบนี้นะก็เดี๋ยววันนี้จะมาส่งท้าย T-Rex ทั้งสามตัวนี้ก่อนที่จะรวมร่างเป็นร่าง level max นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะครับผมมีแพ็คอะไรบ้างนะ ก็ ไอ้พวกนี้เรายังเล่นไม่ค่อยได้นะอย่างไอ้แพ็คตรงนี้มันแบบว่า มันมันมันเล่นยากเกินนะการ์ดผมสู้ไม่ไหวนะก็อาจจะต้องขอผ่านไป นี่แต่ว่ามีแต่การ์ดดีๆทั้งนั้นเลยนะ นี่มันมันไม่ให้เรา มันไม่ให้เราเล่นตัวแบบว่าแก้ทางอะไรด้วยนะมันให้เราเล่นแต่ตัวกินเนื้อนะเนี่ย แล้วคือแบบแต่ละตัวคือค่าพลังมันสูงมากแล้วคือตัวของผมเนี่ยที่พอจะแบกได้เนี่ยผมพอจะมองออกเพียงแค่ตัวของ Indominus Rex ตัวเดียวนะผมก็เลยขอขอแบบไม่เล่นแพ็คพวกนี้นะแต่ในอนาคตข้างหน้านะผมไม่ปล่อยแน่นอนนะผมเก็บหมดนะแพ็คพวกนี้ขอให้ผมมีไดโนเสาร์ อ่าเก่งๆก่อนละกันนะครับก็มีแพ็คอะไรเนี่ย ตัวคอยาวเหรอ common เหรอ โอเค ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาเล่นโหมดนี้ก็ดูก็ได้นะก็ โอ้เขาให้เราเล่นตัวกินเนื้อล้วนเลยนะก็เดี๋ยวเราจะทำการส่งตัวของ มาจังก้าไปแล้วก็ยูทาแรปเตอร์นะครับผมแล้วก็เอาตัวของ T-Rex นะผมเลเวลสี่สิบตัวแรกลงมานะจะใช้ตัวของ T-Rex แบกนะในเกมนี้ โอเคมาจังก้านี่ก็เวลสี่สิบนะครับผมพวกการ์ดระดับ common เนี่ยผมทำไว้เวลสี่สิบหมดเลยนะยุคนั้นนี่เป็นยุคที่มีการ์ดแค่ระดับ common ก็คือโหดมากนะครับผมใช้ไต่แบบ rank แบบไต่ล่าการ์ดนี่คืออยู่ระดับ อ่าอะไรได้นะ rank ระดับ Legend ได้ง่ายๆเลยนะ แต่นี่คือแบบ เล่นไม่ได้ครับผมแค่ขึ้น Legend ได้ก็เหนื่อยแล้วนะปัจจุบันนี้โอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามตีมาถึงสามนะแต่ยังไม่ตายนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมต่อไปเทียนิดเทียน้อยนะผมเก็บสี่ชาร์จไปครับผมผมจะให้ตัวของไทราโนซอรัสนะผมแบกนะในตานี้ มาจังก้านะปล่อยตายได้นะ แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ตีมานะ turn หน้ามาจังก้าอาจจะกัดเจ้าเล็บยาวล่วงอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่เก็บสี่ครับผม โอเคมาจังก้าน่าจะงับล่วงครับผมไปหนึ่งตัวนะฮะ โอเคก็มาเจอกับเจ้าไซเซราท็อปนะครับผม โอเคมีหกแต้มนะเขาจะอัดมาหกเลยหรือเปล่าอัดมาหกแบบนี้ครับผม อือหือมาจังก้าล่วงครับผมโดนขวิดนะ ยูทาแรปเตอร์นะครับผมยูทาแรปเตอร์โอเคขอเปลี่ยนตัวนะเอา เจ้าตัวแบกมานะครับผม T-Rex นะครับผม damage สี่ร้อยงับคำเดียวครับผมตัวแตกนะ โอเค มาหางฟาดพัวอือหือนี่แค่เวลยี่สิบนะ damage สี่ร้อยนะ T-Rex ตัวนี้ ยังไงครับผม ตีไหมแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ตีนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะใช้ท่าไม้ตายปิดฉากเลยนะครับผมอัดแปดแต้มไปเลยนะ มา มีการคำรามก่อนหนึ่งทีครับผมแล้วก็มับเข้าให้นะ อือหือโดนไปห้าพันนะกระเด็นเลยครับผม โอเคครับผม T-Rex ตัวแรกนะผ่านภารกิจนะครับผมสามารถเอาชนะไปได้นะ โอเคได้ ดี เอ็น เอ มาสามสิบห้านะมาครับผมในตาที่สองนะเจอคอยาวสองตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวของ อ่าเอาวันนี้ขอเอาตัวที่แบบเราอยากเล่นนะที่แบบเวลสี่สิบมานะอาจจะเอาตัวของ อัลซอรัสนะครับผมแล้วก็ตัวของเจ้าวัวมาครับผมแล้วก็ T-Rex นะครับผมผู้ปิดทองหลังพระนะฮะ นะครับผมเอาลอซอรัสนี่ครับผม damage สองร้อยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นตัวแทงนะแล้วบอทได้เริ่มก่อนในตานี้นะบอทได้ที่จะเก็บแต้มนะไม่เป็นไรครับผมผมก็เก็บชาร์จเหมือนกันนะเอาโลซอรัสตายได้ครับไม่เป็นไรนะ โอเคยังไง เราตีมาหนึ่งแต้มครับผม อืมไม่ขนามือพี่เลยน้องโอเคครับผม อัดไปหนึ่งเก็บสามครับผม ติดบล็อกนะ นี่กะจะเอาคืนซะหน่อย โอเค turn หน้าเนี่ยเราตีคืนได้แล้วก็จะมีแปดแต้มด้วยนะแล้วฝั่งตรงข้ามอัดมาสองแบบนี้อือหือในขนามือพี่เลยไอ้น้อง ขอหนักกว่านี้ได้ไหม มาเอาหางฟาดคืนครับผม ฟาดมาฟาดกลับไม่โกงครับผมอือหือล่วงครับผม นี่ไงตีเราสองทีเราไม่ล้มครับผมโดนเราสวนทีเดียวล่วงไปเลยครับผม โอเคครับผม มายังไงครับมีห้าแต้มอัดห้าไหมเราอัดสามแบบนี้เอาโรซอรัสลงไปนอนครับผมแต่ว่ายังไม่นอนครับผมโอ้อึดจริงๆนะ มาผมอัลโลซอรัส ในทำเต็มที่แล้วได้เวลาครับผมตัวผู้ปิดทองหลังพระผม T-Rex ตัวที่สองนะครับผมตีไปสองแต้มเก็บสองนะครับผมเก็บสามแบบนี้จะได้ใช้ท่ามิตายปิดฉากได้ใน turn หน้านะครับผมอืมกระเด็นครับกระเด็นมาผมเจ้าคอยาวนะ จะสู้หรือไม่มีหกแต้มนะผมอย่าบอกนะว่าไทแรโนซอรัสเราจะโดนอัดมาหกแต้มจนตายหรือเปล่าแล้วเขาตีมาห้าครับผมเอาคอฟาดไปครับผม damage เข้าไปแค่สองร้อยเท่านั้น T-Rex บอกไม่คณามือพี่เลยไอ้น้องคำรามไปหนึ่งทีครับอัดไปเจ็ดแต้มจังหวะนี้ โอเคครับผมโดนไปหกนะฝั่งตรงข้ามบล็อกได้หนึ่งครับผมคำรามหนึ่งทีครับผมแล้วก็มับเข้าให้นะช็อตนี้ คอยาวลงไปนอนนี่ครับผมทนรับ damage ไม่ไหวนะ T-Rex ตัวที่สองนะครับผมได้รับชัยชนะไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับผมมาในตาสุดท้ายนะครับผมตาสุดท้ายนี้นะครับผมขอจัดแบบหนักๆเลยนะครับผมเอาตัวของสไปโนซอรัสนะครับผมมาเป็นตัวแทงนะครับผมแล้วก็เอาตัวของ T-Rex นะครับผมรอบนี้จัดแค่สองตัวก็น่าจะพอนะครับผมไม่ต้องเล่นถึงสามนะ อัลโลซอรัสเนี่ยครับผม damage หนักมากนะครับผมโอ้คือแบบว่าอัด อัดไอ้ลูกตุ้มตัวนี้ตัวเดียวนี่ตายเลยนะสไปโนแต่ว่า พี่แกไม่ได้เป็นตัวเด่นในคลิปนี้ดีเพราะฉะนั้นต้องบล็อกครับผมเก็บไว้ให้ไทแรโนซอรัสนะครับผมเล่นงานนะ ยังไงครับผม แล้วเขาไม่ตีนะ ลองลองลองสะกิดไปสักทีนึงครับ โอเคแต่ว่าติดบล็อกนะ ถ้าไม่ติดบล็อกนี่เมื่อกี้ก็มีร่วงเหมือนกันนะสไปโนเรานี่ damage มากกว่าเลือดนะครับผมของฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามมีสามแต้มแบบนี้ แต่ก็ยังที่จะไม่ตีนะเหมือนจะกันอยู่นะครับของสไปโนสกิดไปหนึ่งที่ โอเคแล้วติดบล็อกอีกแล้วครับผมนี่ให้เขามี action สักนิดสักหน่อยนะตีเข้าไม่เข้าค่อยว่ากันนะครับผมฝั่งตรงข้ามมีห้าแต้มช็อตนี้ยังไงครับผม มา โอเคแล้วเขาก็ยังไม่ตีนะครับผมรู้สึกว่าสไปโนได้ได้เก็บหนึ่งนะงานนี้ โอเคครับผมตีไปสี่ครับผม ตะปบ พัวล่วงไปครับผมโดนไปพันห้านะสไปโนบอกว่าขอหนึ่ง kill นะพี่ T-Rex โอเคจะเจอจัวเต้าเล็บยาวนะมีแปดแต้มนะอย่าบอกนะว่าพี่แกจะใช้แปดแต้มอัดมาใส่เจ้าตัวสไปโนนะแต่ว่าใช้แค่ห้าแต้มเท่านั้นนะงับงับกระชากครับผมแต่ว่าสไปโนบอกว่าแค่นี้ไม่ขนามือพี่เลย โอเค ก่อนว่าก่อนจะส่งท้ายนะสไปโนบอกว่าขออัดสักสองนะครับผมก่อนจะส่งท้ายให้พี่ใหญ่เราในคลิปนี้นะเข้าไปสองแต้มครับผมจังหวะนี้เอาห่างฟาดไปครับผมอุ้ยเหลือแปดสิบเจ็ดนะฝั่งตรงข้ามมีหกแต้มจะอัดมาหมดเลยหรือไม่นะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวครับผมเอาคอยาวมานะครับผม ยังไงผมเราตีมาสามนะสไปโนเราไม่คณามือพี่เลยไอ้น้องแต่สไปโนบอกว่าถึงคิวที่เราจะต้องได้พักนะผมให้ตัวหลักจริงๆออกลงครับผม T-Rex นะครับผมจังหวะนี้อัดไปสองแต้มเก็บไปหนึ่งนะครับผม เก็บสี่นะเพื่อใช้ท่าไม่ตายใน turn หน้านี่ครับผมอือหือบูบครับผมโดนหาง T-Rex เข้าไปหนึ่งที มาแล้วจะเล็บยาวกลับมาลงสนามอีกรอบนึงครับผมพร้อมกับเลือดที่มีอยู่เพียงแค่แปดสิบเจ็ดเท่านั้นแน่ผมไทโนซอรัสเราเลือดหนึ่ง หนึ่งพันนะครับผมโอเคอัดมาหกแต้มแบบนี้นะครับผมกัดกัดกัดชากโดนไปสองร้อยครับผม T-Rex บอกนี่ถ้าไม่ตายแล้วงั้นเหรอคำรามไปหนึ่งทีครับผมเพื่อประกาศรับชัยชนะผมอัดไปแปดแต้มจังหวะนี้โดนแปดแต้มเต็มๆไม่มีบล็อกครับผมคำรามไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็มับเข้าให้นะฮะ ล่วงไปครับผม damage โดนไปเป็นหมื่นเลยนะครับผมชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคได้แพ็กการ์ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแพ็กการ์ดกากๆนะครับผมแต่ว่าเรามารีวิวตัวของ T-Rex เฉยๆนะก่อนจากลาทั้งสามตัวนะครับผม โอเค ปลดล็อกนะครับผม อ่า จังหวะนี้นะเดี๋ยวเราก็ไปทำการ evo ตัวของ T-Rex เลยนะครับผมให้เป็นเลเวลสามสิบนะใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะก็อาจจะได้เห็นในคลิปถัดๆไปนะถ้าเกิดอัพเป็นเลเวลสี่สิบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคก็มีไดโนเสาร์หลุดนะครับผมพยายามจะหลุดออกมาต้องจับซะหน่อยนะครับผม มาทำหน้าที่นะทำให้ไดโนเสาร์เลิกคลุ้มคลั่งนะครับผม กดให้ทันตึ๊บ เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นมินิเกมนะที่ตัวของ Jurassic World The Game เขานำเข้ามานะ อ่ะ อุ๊ยพลาดไปหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเกิดพลาดก็ไม่ดีนะมันเสียเวลาเวลาต้องไปตามจับนะแล้วก็จะใช้ไดโนเสาร์ตัวนั้นไม่ได้นะในการลงอีเวนต์หรือตีแพ็คอะไรพวกนี้นะ โอเคแต่ว่าไม่น่าจะพลาดนะออกมารอบสุดท้ายครับผม โอเคครับผม อ่าเชื่องเชื่อง โอเคได้ อี พี มาแล้วก็ ดี เอ็น เอ แดงนะครับผม โอเคตอนนี้ตัวของ T-Rex เรานะก็ทำการรวมร่างกันอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวพอเป็นสามสิบ สามสิบก็จะกลายเป็นสี่สิบนะเอาสองตัวมารวมกัน ก็ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ต้องฟาร์มเงินสักหน่อยนะ มาครับผมเก็บเก็บเก็บให้หมดครับขออนุญาตเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะครับผมเป็นเจ้าของสวนนะ มา เก็บให้หมดครับตรงไหนขึ้นตังค์เก็บให้หมด มาครับตรงโซนครึ่งบกครึ่งน้ำ โอเค เก็บให้หมดนะโซนคอยาวตรงนี้ นี่ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวรับพงรับ quest อะไรให้หมดก่อน โอเค level up มาครับได้ตัวของอัมพันธ์มานะ ตอนนี้มีอยู่ สองหมื่นเก้าพัน นะผมไม่รู้ว่าอัมพันธ์ตรงนี้มันเอาไปทำอะไรได้นะเดี๋ยวต้องศึกษาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอีเวนต์อะไรในอนาคตข้างหน้ากำลังจะมาก็เดี๋ยวอาจจะมาเล่นให้ดูอีกนะใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใช้ตัวของเจ้า T-Rex ตัวนี้นะปิดคลิปแล้วกันนะครับผม นี่ขอรูปก่อนครับตอนเชื่องนี่เชื่อง เราก็เรียกว่า ตบหัวแล้วลูบหลังครับผมตีไปหนึ่งที นี่ครับผมให้โชว์ความดุดันนะเอาคำรามไปหนึ่งที โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย